願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない手を取り合って。
ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRKKirito Channel ฮะไว้ผมจะมา เล่นเกมบัดดี้โกที่เป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะก็ในเซิร์ฟนี้ก็น่าจะของอีเวนต์จะเรื่องแคมป์ไม่ใช่หรือเปล่าเว้ย Camp With Us นะฮะก็จะเรื่องอะไรทุกอย่างนะฮะก็จะ อะไรทุกอย่าง ที่ก่อนครับที่เขาไอ้ที่ว่าก็เยอะก็ของสกิลก่อนครับที่ อันนี้คือของเอ็งเม็กฮะของ เกิดเป็นลูกโอชิฮะครั้งที่สองฮะก็จะ แล้วก็จะ นี่จะยังไงฮะก็นั้น เด็กตัวที่ของ อะไรทุกยิซาฮะก็จะ ใช้ทุกอย่างนะฮะจะที่ว่า ขายทุกอย่างนะอย่างที่ก่อนฮะก็จะโอเคจริงฮะ
編み物ってやればやるほど奥が深いなーって思うんだ。
โอเคน่าจะเรื่องที่ก่อนครับก็น่าจะ ของสกิลของกระบายของลูกโอชิฮะก็จะ ก็7.0แล้วก็130เลเวลฮะจะหนึ่ง เรื่องของสักโตะฮะก็จะหนึ่งเลย ที่หนึ่งฮะก็ต่อไปคือทิซาฮะก็กล่องของ7.5ก็ไปเถอะก็เพอร์เซกับ110เลเวลฮะก็จะ ของที่ซ่าของยาที่สวยก็จะของที่ซ่าฮะก็จะ ถ้ามันก็จะยิ่งฮะก็ต่อไปคืออันนี้ฮะ ก็คือ7.750ก็7.5ก็110เลเวลฮะก็จะ กับไอ้ยังร้องเพลงก็ได้ฮะก็จะ ของครับที่ก่อนครับต่อไปคืออันนี้ก็จะสูงสูงอยู่ฮะอาจจะ ขายทุกอย่างเลย ที่มีไอ้ของ เก๋ ของเองไม่เข้าไปของที่ก่อนเขาก็จะ ของสเกลคือ อันนี้ฮะอาจจะ7.0แล้วก็130เลเวลฮะจะ คล้ายๆกันนี่อย่างนะฮะสึนามิก็อาจจะยังห่างครับก็จะไปคือ อันนี้ฮะสึนามิอาจจะ750ฮะก็7.5ก็110เลเวลฮะน่าจะ สึนามิก็จะกับอายะฮะก็จะยัง ทุกอย่างที่ก่อนฮะก็ จะเรื่องไงฮะก็ต่อไปคืออันนี้ฮะ มีสกิฮะอาจจะ7.0แล้วก็90เลเวลฮะก็จะ อะไรก็จริงๆฮะก็ น่าจะเฮไฟไอแคชนะฮะก็จะ ฮะก็ อีเวนต์ใหม่จะนั่งที่ จะนั่งฮะ
歌詞、間違えないように気をつけなくちゃ。
ไม่เป็นไรนะ โอเคเราหลบอยู่ไม่ได้เดียว โอเคขอสกิปแค่แป๊บเดียวจบฮะ อันนี้ ได้แล้วอันนี้คือก็น่าจะ อันนี้ฮะ แปดเดียวทีเดียวจบฮะก็ของขวัญก็คือ ก็หมี แล้วก็450นะฮะก็8.0ฮะก็20เลเวลฮะจะ ชุดนี้ ก็ทำอาหารอยู่ฮะก็จะ ก่อนฮะก็ต่อไปคืออายะฮะก็8.0แล้วก็ใกล้ก็เพอร์เซ็นต์ก็10เลเวลฮะก็จะอายะก็จะได้ทุกอย่างฮะก็ ได้ทุกอย่างฮะก็ จะเรื่องที่ก่อนฮะเปลี่ยน ก่อนฮะ อันนี้คืออันนี้ ของทุกอย่างเนี่ยฮะ ของไฟของ50เลเวลฮะจะเปอร์เซ็นต์ฮะจะนี่คือ50เลเวลเปอร์เซ็นต์ฮะก็จะ คล้ายๆทุกอย่างฮะก็ อาจจะ กับอะไรอย่างนี้ก่อนครับในอันนี้ก็แค่ ไอ้ที่ก็จะใจว่านะคะต่างสิครับโอเค อาจารย์ก็ยังนั่งที่ของก็คือไฟ ของ ไฟทุกอย่างนะฮะจะ ยังตลกดี อันนี้ก็ของไอ ของไอแม่วันนี้จะได้ไงฮะที่ก่อนครับอาจารย์ เรื่องจะแขนวัดออสฮะก็จะก็ได้ทุกอย่างฮะ
この秋、思い切って大人っぽいワンピース買っちゃったんだ。
โอ้ยช้าเถอะนะ ยาวมากๆนี่ก็ทีนี้โอเคสลับเพลงใหม่ของสองเพลงนะฮะก็ของยูกิของอายะฮะก็จะหนึ่งสองอย่างเลยที่ของ สลับเพลงซูบาเซ
あなたがいないと生きていけない。何もかも捧げてしまってもいい。あなたの愛がまだ足らない。
ต่อไปคือที่สองฮะก็จะ ของ มิสซูโร่ฮะก็จะเรื่องจะอายะฮะ
好き中の好き中の好きになっち
ใครส่งเธอสามที เฮ้ยเดี๋ยวโอเค ไปก็ยัง ใครส่งมาก็ยังแป๊บเดียวก็จบก็เธอว่า อะไรทุกอย่างที่กล่องห้าก็จะ ก็จะ
早く始めようよ。
เดี๋ยวกล่องสีเว้ยอะไรของ อะไรทุกอย่าง ที่แป๊บเดียวจบก็จะ ก็ได้ นี่ก็ของขวัญก็ที่จะหนึ่งฮะ ที่เดียวจบก็ หนึ่งฮะก็จะ ที่กล่องก็นะก็ไปที่จบก็ของข้าก็ไปที่กล่องข้าโอเคก็ เสื้อที่ขอตัวของข้าก็เขาชอบยังให้กดไลค์ข้าก็อย่าลืมให้กดติดตามข้าก็เดี๋ยวข้าจะนั่งอะไรก็ติดดีก็ของข้าที่ ฟังเพลงก็ได้นะก่อนที่นะ แล้วก็ทุกอย่างให้ของนี่ ของข้าก็โอเคแล้วก็เสื้อที่ขอตัวของครับ สวยครับ โอ้ย Discord ทำไมเยอะเด้อแปดที่ทำไมกันทีนี่ไงดีเทียเนี่ยสกินแท้ไหม
願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない。手を取り合って受け止めて。